ตั้งแต่ผัวไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนั่น เขาได้ติดต่อกลับมาอีกจักเทื่อบ่
ปิ่น อ้ายว่าสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ให้ปิ่นท่าอ้ายอยู่บ้านเราเด้อ
เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอที่มีแฟนจนจนคืออาย
อ้าย
ความฝันที่เราเฝ้า
อย่าถิ้มปิ่นไป
รอ ยังพาเจ้าย่างต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่ อ้ายก็สิเฮ็ดให้ได้ สิหาให้ใส่คือกัน